ครับพี่น้องที่เคารพครับวันนี้ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะได้รับ ความเมตตานะครับได้รับพลังจากพี่ๆน้องๆชาวนักกอล์ฟของพวกเรานะครับอย่างสูงยิ่ง ที่รักษาซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามคือช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ได้มารดน้ำดำหัวขอพร ขอโชคขอพรกัน ผมเองนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นสูงสำหรับประเพณีที่ดีงามอย่างนี้ของพี่น้องประชาชนคนไทยเรา เราต้องช่วยกันรักษาไว้ครับครับในโอกาส วันสงกรานต์ที่ผ่านมาตลอดจนปีใหม่ที่จะถึง และเป็นปีตลอดไปเนี่ยก็ขอ อำนวยอวยชัยนะครับให้ทุกท่านทุกคน สิ่งสำคัญที่สุด สุขภาพดีครับ สุขสำคัญที่สุดคือสุขภาพดีมีความเจริญมีความรุ่งเรืองก้าวหน้าคิดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมสมตามมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการครับ
คือการจัดงานในวันนี้ไม่มีนัยยะทางการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยก็มีการพูดคุยเราเราก็ต้องบอกว่าเราเรา รู้จักและก็รักพี่หมอโดยมีกลุ่มไลน์กลุ่มหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรารักหมอนะครับ เพราะฉะนั้นจะ ใช่หรือไม่ใช่อะไรยังไงนั่นคือพี่ชายของเรานะครับสำหรับหมอชลน่านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้งานที่จัดเนี่ย
เพื่อน พี
เพื่อน่พี่น้อง
น้องเท่านั้น
นะฮะทีนี้ว่า เรื่องเรื่องตรงนี้เราต้องบอกว่า พี่หมอเองเนี่ย <coughs> ก็ให้คำชี้แนะ
ค่ะ
คำแนะนำเรื่องของด้าน เลิกยาเสพติดเพราะว่าทางด้านเราเองนั้นเราก็ทำเรื่องศูนย์บำบัดเรื่องศูนย์ฟื้นฟู
ใช่ค่ะ ใช
พี่หมอก็จะให้คำปรึกษามาตลอดว่าโน่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ต้องต้องปฏิบัติอย่างไรใช่ไหมฮะ
่ ค่ะ ค่ะ ใช่ เพราะว่าด้วยศูนย์ฟื้นฟูเรื่องของการบำบัดยาเสพติดเรา เรามีหลายที่นะ
ฮะ
ภาค ภาคอีสานก็มีนะขอนแก่นนะ
ครับ อ่าฮะ
กรุงเทพก็อยู่ที่คลองสามวานี่เอง หัวหินก็มี
ครับ
ที่เชียงรายก็มี
อ่าซึ่งซึ่งตรงนี้แหละครับที่ที่
นะคะ
พี่หมอมักจะให้คำแนะนำว่าทำยังไงก็แล้วแต่แล้ววันนี้ ในงานเลี้ยงพี่หมอก็ได้คุยเรื่องของ ด้านเรื่องยาเสพติดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวเป็นข้อมูลให้ให้กับพี่น้องเรารักหมอกันค่อนข้างเยอะ
เป็นเรื่องของความห่วงใยประชาชน เป็นเรื่องของแนวทางการบำบัด
อืม
เป็นแนวทางของการฟื้นฟูว่าเราจะคืน
ฮะ คนดี
คนดีสู่สังคมได้อย่างไร เราจะฝึกอาชีพให้กับพวกเขาได้อย่างไร เราจะลดตราบาปได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่เราคุยกันนะคะ
อือฮึ ครับ ตรงนี้แหละฮะที่ที่เป็นเป็นสำคัญพอยต์หนึ่งที่พี่หมอได้บอกว่าเราทำอย่างไรที่จะละลายพฤติกรรมคำว่าตราบาปที่ว่าพอเลิกยาเสพติดได้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่า ขี้ยา
อืม
ขี้คุก
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นอุปสรรคเรื่องของปัญหาในสังคมไทยเป็นอย่างมาก
ค่ะ สุดท้ายอยากให้ดอกเตอร์ก้องล่าได้อวยพรพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศเลยค่ะ
ว้าว นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเรื่องของสงกรานต์นะฮะในในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราก็เป็นคนไทยก้องล่าก็คือก้องล่าลูกไทยที่ใครก็เคยได้ยินเคยได้ฟังผมและวันนี้ผมก็อยากจะบอกว่าประเพณีไทยสืบสานกันต่อไปรดน้ำดำหัวรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่และขอให้ทุกคนนะครับประกอบสัมมาชีพที่มีแต่ความรุ่งเรืองนะครับรุ่งโรจน์แล้วก็ร่ำรวยตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ